พร้อมนะ อันนี้เป็นแถลงข่าวจริงแล้วก็เป็นแถลงนอกรอบก็เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องจากที่เราแถลงเมื่อวานนี้นะครับสรุปว่าก็ต้องขอโทษพี่น้องประชาชนด้วยนะคือเราไม่สามารถเข้าถึงผู้ที่คาดว่าติดอยู่ณจุดเมื่อวานได้นะครับเพราะว่า จริงๆแล้วเมื่อวานที่เราบอกว่ามีสัญญาณชีพมีการได้ยินเสียงนะแล้วก็เริ่มปฏิบัติการที่นำพยายามจะให้ถึงจุดที่มีเราคาดว่ามีผู้ติดอยู่เนี่ยก็เริ่มตั้งแต่สี่ทุ่ม เมื่อคืนก่อนนะแล้วก็ดำเนินการต่อเนื่องมาตลอดนะผมว่ามันน่าเป็นกิจกรรมกิจกรรมที่ที่ทุกคนทุ่มเทกันอย่างมากเลยนะ แต่ว่ามันพอลงไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ไม่มีทางไปต่อมีการยกแผ่นคอนกรีตมีการเอาเครื่องจักร sledgehammer ลงไป นะแล้วก็ผมว่ามีอาสาสมัครที่เข้ามาร่วมกันเนี่ยนับแล้วก็เป็นร้อยคนที่ผลัดหมุนเวียนขึ้นไปนะ แล้วเราก็ได้มีทีมผู้เชี่ยวชาญต่างชาตินะทีมยูซ่าที่เขาอยู่ตลอด จนกระทั่งเมื่อคืนเวลาเที่ยงคืนนะ ก็สรุปว่าเข้าไปไม่ถึงแน่นอนนะเพราะว่ามันไม่มีทางเข้าไปขุดไปเท่าไหร่ก็เจอเป็นเหล็กเป็นโพรงแคบนะ ก็เลยคิดว่าคงนี้คงต้องหยุดด้วยวิธีนี้ ก็คงต้องเป็นเรื่องของเครื่องมือหนักที่จะเข้าพื้นที่นี้ต่อไปในอนาคตนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเสียใจนะแต่ว่าก็ทำผมเชื่อว่าทุกคนทำดีที่สุดแล้วนะทีมผู้เชี่ยวชาญที่จากต่างชาติเขาบอกว่าเมื่อวานนี้เราขนเศษปูนออกด้วยมือนะ ประมาณยี่สิบตัน เขาบอกเป็นน่าจะเป็นเขาบอกเขาบอกนะว่าเป็นน่าจะเป็นสถิติต้นๆของโลกเลยที่ณจุดเดียวที่เราเอาคอนกรีตออกไปก็ ก็ต้อง ดำเนินการต่อครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้คือ จากนี้เป็นต้นไปก็จะเป็นกระบวนการที่เราใช้เครื่องมือหนักเยอะขึ้น แต่เราก็ไม่ได้ไม่ได้หมดหวังนะคือมันจะมีสองตัวคือ rescue คือการค้นหาช่วยชีวิตกับ recovery คือการคล้ายๆกับการรื้อถอนเอาหา ผู้เสียชีวิตตอนนี้เราคงให้ความสำคัญกับเรื่อง recovery หรือการรื้อถอนมากขึ้นแต่เราก็จะมีทีมที่ rescue standby ตลอดนะทีม rescue นี่จะคอยอยู่แต่ว่าตอนนี้เราจะเห็นเราจะเอาเครื่องมือหนักเข้าไปเยอะขึ้นแล้วก็จะมีคนคอยมอนิเตอร์สัญญาณชีพ และถ้าเกิดเจอทีม rescue ก็จะเข้าก็จะทำให้เราเปิดพื้นที่ได้มากขึ้นเพราะที่ผ่านมาเนี่ยทุกจุดที่เราสามารถเข้าได้ทุกโพรงทุกซอกเราเข้าไปสำรวจหมดแล้วนะเราไม่สามารถหาผู้ที่รอดชีวิตที่อยู่ในโพรงในซอกเหล่านี้ได้และวิธีเดียวคือใช้เครื่องมือหนักเปิดให้ ให้มากขึ้นพอเปิด เรามีจังหวะก็เข้าอีกทีหนึ่งเปิดมีจังหวะก็เข้าอีกทีหนึ่งก็คงเป็นกระบวนการนี้นะครับ ซากทั้งหมดเนี่ยจากการประมาณการเนี่ยมีประมาณ หนึ่งหมื่น ห้าพัน ลูกบาศก์เมตรนะคิดเป็นประมาณ สี่หมื่น กว่าตันนะ สี่หมื่น กว่าตันซากปรักหักพังนะแล้วก็ คาดว่าการรื้อย้ายต้องใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วันอันนี้ขึ้นกับผู้เชี่ยวชาญคือถ้าเกิดเป็นตึกธรรมดาเนี่ยรื้อย้ายคงไม่ได้นานขนาดนี้แต่เนื่องจากเราต้องมีการดูเรื่อง rescue ด้วยต้องมีคนคอยดูว่ามีคนรอดมีผู้เสียชีวิตถ้าเกิดเจอผู้เสียชีวิตต้องเอามาทำ เก็บแล้วก็จัด ลำดับอะไรเงี้ยแล้วมีเจ้าที่สอบสวนมันก็อาจต้องใช้เวลาประมาณนี้นะครับเพราะทุกอย่างผมว่าก็ ก็เข้าระบบแล้วก็เดินหน้านะแต่มันสรุปว่าผมว่าตอนนี้ก็คือกระบวนการก็เป็นไปตามขั้นตอนนะครับที่ที่ตามมาตรฐานนะแล้วก็ ก็ต้องอีกทีก็ต้องต้องขอโทษจริงที่ไปไม่ถึงผู้ที่ที่เราคาดว่าติดอยู่นะแต่ว่าเมื่อวานนี้สัญญาณชีพก็ค่อยๆหายไปนะพอถึงพอถึงช่วงบ่ายเย็นๆนี่บางทีมันก็ไม่ไม่ได้ยินเสียงละแล้วก็สแกนเนอร์ครับก็ต้องขอบคุณทีมงาน ทั้งต่างชาติต่างชาติเขาก็ยืนหยัดคู่กับเรานะ มีคนหนึ่งผมเห็นแล้วอยู่สี่สิบแปดชั่วโมงไม่ได้นอนเลยก็เป็นเพจก็อยู่เนี่ยเขาก็อยู่เคียงข้างกับเราตลอดแต่ก็ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ต้องขอบคุณทุกคนที่เกี่ยวข้องครับ ส่วนสถานการณ์ต่อไปผมคิดว่าตอนนี้พวกเราก็พร้อมนะท่านปลัดก็มาบัญชาการผู้บัญชาการเหตุในพื้นที่นี้ก็คือท่านผอ.เขตจตุจักรผู้บัญชาการที่ทำด้าน Rescue ก็คือผู้บัญชาการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่จะคอยดูเรื่องผู้รอดชีวิตดูเรื่องผู้เสียชีวิตดูเรื่องการนำ หลักฐานต่างๆออกมา ภาพรวมก็ท่านปลัดจะเป็นดูแลหน่วยงานที่ support ทั้งหมดผมตอนนี้เป็นผู้บัญชาการของทั้งกรุงเทพมหานครนะแล้วก็ผมว่าเราก็มีการแบ่งหน้าที่ชัดเจนแล้วก็ผมก็ร่วมมือเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็มีมีหลายหน่วยงานก็ต้องมีหลายหน่วยงานที่ต้องขอบพระคุณมากผมว่าจิตอาสาพระราชทานนี่ก็เป็นหน่วยงานใหญ่ที่ทำให้เป็นหนึ่งอันเดียวกันนะแล้วก็เห็นเป็นภาพรวมที่ผ่านมามันหลายหน่วยงานเข้ามาบางทีเราสับสนผมว่าตอนนี้ก็คือจะทำให้เราเป็นภาพที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมีความสามัคคีมีความร่วมมือกันของคนคนไทยที่เป็นก็ต้องผมว่าขอบพระคุณทุกภาคส่วนเลยครับ ท่านปลัดมีอะไรหน่อยไหม
ก่อนอื่นต้อง ขอขอบพระคุณ ทีมงานและภาคีเครือข่ายที่ช่วยกันนะคะ อันแรกที่อยากจะขอความร่วมมือจากสื่อวันนี้เริ่มมีภาพข่าวจากพม่า เข้ามาปน กับในส่วนของกรุงเทพ ขอความกรุณาที่จะนำเสนอให้ชัดเจนว่าภาพสื่อที่ออกไปในโซเชียล เป็นของพื้นที่ใดนะคะสำหรับพื้นที่จตุจักรนั้น ต้องขออนุญาตกราบเรียนว่า พวกเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่านนะคะ คนป่วยทุกคนถูกรับไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ในส่วนของการอำนวยการณสถานที่แห่งนี้ กรุงเทพมหานครจะดำเนินการร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชน หน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องนะคะ วันนี้ทางทหารได้ระดมสรรพกำลังเข้ามาช่วยกับเราด้วย ทางจิตอาสาครัวพระราชทาน ทางราชประชาสมาสัย และ หน่วยงานที่เป็นมูลนิธิ ทุกมูลนิธินะคะที่มาช่วยกัน เราจะร่วมมือกันจนกว่าเราจะนำร่างสุดท้ายออกมาและเคลียร์บริเวณนี้ไม่ว่าจะสามสิบวันหรือหกสิบวัน เพราะฉะนั้นการดำเนินการวันนี้ ทีมเราเป็นหนึ่งเดียวนะคะแล้วเราจะทำเต็มที่ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเป็นภาษาอังกฤษจริงนะพอดีจะได้มีนักข่าว So um, yesterday we have the effort to try to recover the uh, the survivor that we expect to be trapped in the building, but after about maybe four, forty hours of effort, we cannot reach the the survivor. So I think we move to another phase that we will use more heavy equipment. So right now the status will be we the the rescue still ongoing, but we put more weight on the recovery effort. So we will use heavy machinery more into uh, removing the debris, and if we found some life signal, the rescue will go in. So we will recover the body and the survivor if, if we found. Yeah. So you, the total amount of the debris will be around one fifteen thousand cubic meter, about forty thousand um, ton of debris. It will take maybe thirty to sixty days to remove all of these uh, uh, debris. โอเคครับ มีคำถามไหม
อาจารย์วันนี้แนวทางการเดินหน้าจะเป็นไปในรูปแบบไหนอย่างไร
เดินเดินหน้าคือเครื่องมือจักรเข้าทีมงานแบ่งเป็นทีมงานที่คอยอยู่หน้างานที่คอยดูว่าตอนที่รื้อรื้อถอนเนี่ยมีซากมีมีคนที่เสียชีวิตหรือมีคนที่ติดอยู่ไหมก็จะต้องทำอย่างนี้ไปแล้วก็ต้องคอยมอนิเตอร์สิ่งที่ออกมาก็ต้องมาตรวจอีกทีนึงว่ามีหลักฐานอะไรอยู่ไหมแล้วก็ส่งไปที่ กองเก็บที่รถไฟซึ่งมีพื้นที่อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ไร่น่าน่าจะเพียงพอไม่ว่านี่คือตัวหลักเลยแต่ในการทีมที่เป็น Rescue ก็ยังอยู่ในพื้นที่นะฮะสุนัขก็พร้อมที่จะได้มีการร้องขอถ้าเกิดมีหลักฐานต่างๆนะมันก็จะเดินหน้าเนี่ยก็จะใช้ตัวแบ็คโฮกับตัวตัดเป็นหลักที่จะไปแล้วก็จะค่อยทำแรมขึ้นไปให้สามารถเดินขึ้นไปสูงแล้วก็เอาเอื้อมตัวตัดไปจับต่างๆได้แล้วก็อาจจะมีเรื่องการเก็บหลักฐานบางส่วนให้กับหน่วยตรวจสอบซึ่งก็ได้ mark ไปแล้วก็จะดึงไอ้พวกหลักฐานที่ขอไว้เนี่ยลงมาเก็บเพื่อให้หน่วยตรวจสอบเนี่ยไปดำเนินการ ส่วนขนานกันไปผมเชื่อว่าด้านนอกก็คงดูเรื่อง ความเสียหายเรื่องผู้ผู้เสียหายต่างๆอันนี้ก็มีหน่วยงานแต่ละหน่วยงานที่เดินหน้าไปเพราะฉะนั้นโหมดของคนที่อยู่ในหน้างานก็จะเป็นโหมดของคนที่อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับการรื้อถอนแล้วก็เกี่ยวข้องกับการ เก็บพิสูจน์หลักฐานมากขึ้นทีม ยูซ่า ยูซ่านี่คือ Urban Search and Rescue ก็อาจจะ ลดกำลังลงได้บ้างและที่เหลือเพื่อให้เขาพักพักนะและที่เหลือส่วนผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศเขาก็จะอยู่กับเราตามที่ร้องขอนะก็เดี๋ยววันนี้สรุปอีกทีหนึ่งว่าเขาจะอยู่กับเรากันนานแค่ไหนคือที่ทีมนี้ต้องบอกว่าเป็นทีมที่เขาเรียกเป็นทีม Heavy ยูซ่า ก็คือเป็นทีมอันดับต้นของโลกแล้วที่มาอยู่กับเรานะแล้วก็ผมเชื่อว่าได้เราก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันมากเลยเป็นการทำงานที่ เป็นเหมือนกับนานาชาติจริงๆนะก็ต้องขอบคุณเลยทุกทุกคนไม่ผมว่าตอนนี้งานก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาก็คือลุยเอาเครื่องมือหนักเข้าไปถ้าเจอสัญญาณชีพเอาทีมกู้ชีพเข้าถ้าเจอ ผู้เสียชีวิตเอาเก็บพิสูจน์หลักฐานแยกแล้วก็ให้ตำรวจเข้าทำ ดี เอ็น เอ ครับ
ช่วงตีสามครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมีการส่ง เค ไนน์ เข้าไป
ครับครับ
เป็นเป็นภารกิจอะไร
โอเคภารกิจเดียวกับที่เราทำเคนายที่ได้ยินได้คือขนาดว่าได้ได้ไม่ไม่ไม่ชัดเจนว่ามีผู้เสียชีวิตหรือว่ามี คนตายคนเสียชีวิตนะหรือว่าคนรอด เขาบอกว่าอาจจะเป็นคนที่เพิ่งเสียชีวิตก็ได้ไม่เคนายไม่ได้ confirm นะแต่คล้ายว่าเราก็พยายามเอาทุกวิถีทางอะแต่ถึงแม้อย่างนั้นเราก็ขุดต่อใช่ไหมสามทุ่มแล้วก็ขุดต่อยันถึงเที่ยงคืนมันโพรงที่เข้าไปเนี่ยมันแคบลงเรื่อยๆแล้วมันก็มีทั้งเหล็กเส้นอะไรทุกอย่างนะอันนั้นก็ก็เข้าไปแล้วเราก็คงเปิดจุดอื่นไม่ได้แล้วมันมัน ตันจริงๆครับ
ท่านครับขั้นตอนหลังจากนี้ที่เราจะจากขนาด ทำงานมากขึ้นเนี่ย ครับว่าเราจะต้องขุดไปเท่าไหร่ ต้องใช้ คนไปเท่าไหร่ถึงจะหยุดการทำงานแล้วส่งทีม rescue เข้าไป
ไม่ผมคิดว่าก็คือดูจังหวะแหละอย่างที่บอกมีคนหน้างานถ้าเห็นเอ่อมีมีทรายหรือว่าเห็นอาจจะเป็นโพรงใหญ่ที่แบบอาจจะมีคนอยู่ก็คงเข้าผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราพูดไม่ได้หรือว่าแค่ไหน ก็คงตามสถานการณ์เลยผมว่าเหตุการณ์นี้ต้องบอกเลยนะทีมก็บอกไม่เคยเจอที่ไหนในโลกนี้เหมือนกันนะเพราะมันเป็นตึกใหญ่ที่ถล่มในทีเดียวแล้วเป็นตึกคอนกรีตด้วยนั่นผมว่าคงไม่มีตำราเล่มไหนว่าต้องทำไปกี่นาทีกี่ชั่วโมงมันทุกอย่างมันเป็นเหตุการณ์ที่ต้องปรับหน้างานนั้นผมว่าทีมงานเราก็พร้อมมันทีมงานสุดคือการคาดการณ์ล่วงหน้าว่าต้องการอะไรล่วงหน้าแล้วก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ต่างๆให้พร้อมอย่างรถรถตัดเนี่ยเราก็เรียกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วรถที่มีกำลังตัดขายาวที่ต้องไปเอื้อมนะเพราะว่าเครนมันยกไม่ได้นะผมว่าอันนี้ก็คือสิ่งต้องต้องคาดการณ์ล่วงหน้าเดี๋ยวอาจจะต้องคุยอีกทีนึงเรื่องเรื่องการเก็บพิสูจน์หลักฐานต่างๆมันก็ต้องมีทีมที่เข้าไปครับ
ณตอนนี้เราสามารถเข้าไปถึงโพรงได้กี่โพรงและอยู่โซนไหนบ้าง
คือเมื่อวานนี้มีโพรงใหญ่โพรงหนึ่งทางฝั่ง C คือฝั่งด้านไอ้ฝั่ง C ด้านขวาหลังเป็นเป็นโพรงซึ่งเป็นน่าจะเป็นโถงลิฟต์เราก็ส่งทีมเข้าไปเข้าใจว่าเมื่อวานได้เจออีกสองร่างนะอีกสองร่างแต่ยังไม่ได้นำออกมาครับ
อาจารย์คะณขณะนี้ที่อาจารย์เคยบอกว่าพบร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มแต่ว่าไม่สามารถออกได้ หมายถึงว่าวันนี้ขั้นตอนการเข้าไปจะสามารถนำร่าง
ใช่ครับวันนี้น่าจะมีการนำร่างออกมาแล้วก็เราก็จะโฟกัสเมื่อวานนี้มีสิบสี่แต่เพิ่มอีกน่าจะเป็นสองก็น่าจะเป็นสิบหก แล้วถ้าเกิดเป็นไม่ได้คือเราก็พยายามจะรื้อตรงนี้ก่อนแล้วก็พยายามนำผู้เสียชีวิตออกมาก่อนจะได้พาเขากลับบ้านให้ให้เรียบร้อยนะนั่นผมว่าอันนี้ก็คือจุดที่ต้องเร่งทำแต่เดียวกันก็คงไม่ได้แบบเร่งไปมันก็คงต้องเป็น sequence แหละว่ากว่าจะถึงจุดนั้นมันต้องรื้ออะไรออกก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องดูเรื่องความปลอดภัยด้วยเพราะเวลารื้อมันก็มีความไม่เสถียรอยู่มันอาจจะเกิดการสไลด์ลงมาได้นะครับ
แต่ละร่างที่เราไปเจอนะคะอาจารย์ลักษณะของร่างที่เจ ความยากลำบากที่เขาโดนทับอยู่ณขณะนี้อาจารย์ประเมินยังไง
คืออย่างเงี้ยร่างที่เจอนะถ้าไม่ยากลำบากเราเอาออกทันทีที่เอาออกไม่ได้แสดงว่าถูกทับอยู่บางส่วนนะมันหมายว่าเราก็อยากจะดึงเอาทั้งล่างออกมาก็ต้องมีการยกมีอะไรเงี้ยครับงั้นถ้าทั้งหมดที่เจอถ้าง่ายเราออกมาแล้วถ้าถ้าติดอยู่แสดงว่ามีการถูกทับถูกไหมท่าน
อาจารย์ครับกำลังใจของเจ้าหน้าที่เป็นไงบ้างครับเพราะว่าเมื่อวานเหมือนว่าจะเจอแต่ว่าพอวันนี้สัญญาณชีพกลับมา
ผมว่ากำลังใจที่สำคัญเลยทุกคนเชื่อว่าทำได้ดีสุดแล้วนะผมว่านี่คือสิ่งที่สร้างกำลังใจนะทุกคนรู้สึกว่าไม่ได้ทิ้งไปก่อนไม่ได้บอกว่ายกเลิกทุกคนเดินจนให้แบบเต็มที่อ่ะ แบบผมว่าอันนี้ก็สำคัญนะแล้วผมว่าที่ที่เราเห็นคืออย่าง เราก็ฟังผู้เชี่ยวชาญนะคือไม่ใช่ว่าเราตัดสินใจเองว่าเป็นทีมแล้วก็ถามทุกคนว่าโอเคไหม โอเคไหมต่างชาติมีสามสามชาติอย่างเงี้ยอยู่โอเคไหมทีมไทยเป็นไง ต่อไหมไหวไหมเอาต่อเมื่อวานก็ให้โอกาสนะเมื่อวานเราประชุมหกโมงเย็นเราถามว่าต่อไหมเขาบอกยังพอไหวอ้าวเราให้อีกเที่ยงคืน เราเราเราไม่ได้ว่าเราเลิกเลิกทันทีเพราะว่ากำลังใจมันส่วนหนึ่งมาจากความพยายามที่ทำอย่างเต็มที่อ่ะถ้าเรารู้สึกว่าทำอะไรเต็มที่ถึงแม้จะไม่สำเร็จผมเชื่อว่าก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจนะครับ
เห็นเห็นทางล่าสุดทางสถานทูตญี่ปุ่นจะส่งอุปกรณ์มาเพิ่มด้วย
เมื่อวานท่านทูตญี่ปุ่นกรุณาเข้ามาจริงแล้วไม่ได้ไม่ได้ส่งอุปกรณ์เข้ามาช่วยในในเรื่องของการกู้ชีพกู้ภัยแต่ช่วยในแง่เทคโนโลยีเมื่อวานคุยกับท่านเช่นเรื่องการติดอุปกรณ์ นะหรือว่าการแจ้งเหตุเวลาเกิดแผ่นดินไหวทำยังไงการเข้าไปตรวจอาคารต่างๆนะผมว่าท่านก็เพราะว่าญี่ปุ่นเองเป็นประเทศที่มีแผ่นดินไหวหนักกว่าเราเยอะอะผมว่าเขามีโน้ตฮาวต่างๆเมื่อวานก็ได้เรียนถามท่านทูตว่าแล้วคนญี่ปุ่นที่กรุงเทพเรียบร้อยเขาบอกเรียบร้อยดีไม่มีปัญหาเลยตึกต่างๆก็เปิดใช้งานได้ผมก็เป็นตัวสำคัญนะที่จะได้ส่งแสดงความมั่นใจของต่างชาติที่ให้กับประเทศไทยก็มีเมื่อวานก็มีมีท่านทูตอเมริกามาเยี่ยมท่านทูตญี่ปุ่นผมว่าก็ต่างชาตินานาชาติก็ให้ความสนใจแล้วผมว่าความร่วมมือในอนาคตก็คงมีอีกหลายภาคส่วนที่จะมาร่วมมือกันครับ
ตอนนี้ถือว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหนคะ
ผมว่าก็เป็นไปตามพัฒนาการตามปกติอะนะก็คือเราก็ว่าไปตามข้อเท็จจริง มันผมว่ามันก็มันก็เปลี่ยนคือเราไม่เราไม่ได้เจอผู้เสียชีวิตเราก็ต้องเอาเครื่องมือหนักเข้าแล้วผมว่าเราก็วันนี้ก็วันที่ครบเจ็ดวันผมว่าตามมาตรฐานก็อาจจะต้องให้ความสำคัญกับการรื้อถอนมากขึ้น
อาจารย์ที่บอกว่า area ตึกทั้งหมดมันประมาณกว่า สี่หมื่น ตันเนี่ย
ครับ
ประพอประเมินได้ไหมว่าเราแบบขนซากอะไรออกไปแล้วสักประมาณเท่าไหร่หรือแบบเคลียร์พื้นที่ไปแล้ว
ผมไม่เยอะเลยนิดเดียวผมว่าน่าจะไม่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์นะมั้ง ครับ ก็มันก็เป็นตัวคอนกรีตเยอะครับ
ส่วนทีมของจิตแพทย์มีมีการรายงานอะไรเพิ่มเติมบ้างไหม
คือจริงแล้วก็มีอ่ะท่านอาจารย์ชวิดา เชิญครับ
ก็ตอนนี้ทางทีมจิตแพทย์จะแบ่งเป็นสองทีมนะคะ ทีมหนึ่งจะอยู่ด้านนอก แล้วก็คอยพูดคุยกับญาติที่ที่อยู่นะคะ เป็นรอบๆเพราะจะเดินไปคุย เพื่อให้รู้สึกว่าสามารถพูดคุยได้ตลอดเวลา แต่ก็มีมีคนที่มีความเครียดค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเวลาจับกลุ่มกัน แล้วบางทีก็ดู ที่เรามีมีถ่ายทอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีมันก็มี fake news ที่ส่งรูปค่อนข้างเยอะบางทีมันก็ทำให้คนมีความหวังขึ้นไปแล้วก็กลับลงมาหวังขึ้นไปแล้วก็กลับลงมาอยู่อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นทีมแพทย์ต้องผลัดตอนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยผลัดตลอดเวลาแล้วก็เดินคุยอีกอันนึงก็คือส่งทีมแพทย์เข้าไปข้างในด้วยทั้งทีมแพทย์กายแล้วก็แพทย์ใจนะคะถ้าเกิดสมมติว่าเจ้าหน้าที่เครียดหรือว่าอยากจะนั่งพักหรือจะอะไรแล้วก็ดูเรื่องแผลเรื่องอะไรให้เพราะว่าผู้ปฏิบัติการข้างในเนี่ยไม่อยากเสียเวลาออกมาเลยแม้แต่นาทีเดียวตอนแรกเราไม่ให้หมอเข้าไปจะได้ไม่ค่อยไปเกะกะจะได้เปิดที่ให้พี่ๆ rescue เต็มที่แต่พออย่างนี้เราก็เลยบอกหมอเข้าไปแล้วก็อ่ะชั่วโมงหนึ่งหมอกลับออกมาเพื่อจะได้ไม่ต้องเอ่ออยู่ในระหว่างปฏิบัติการมากนักค่ะ
จากสถานการณ์อย่างนี้แล้วรูปแบบที่เปลี่ยนไปนะครับ เราพอจะบอกวิธีการเยียวยาสภาพจิตใจได้กับญาติได้ไหมครับ
ก็ต้องอย่างเมื่อ
เรื่องญาติเป็นไงเรื่องญาติ
ค่ะอย่างเมื่อวานนี้ค่ะตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มก่อนที่เราจะหยุดปฏิบัติการที่เพื่อค้นหาเพราะว่าเรามีสัญญาณตอบสนองบางอย่างเบาๆนั่นนะคะเราก็ถามญาติก่อนก่อนจะเอาเอ่อเครื่องจักรหนักเข้าเราก็จะให้ทีมแพทย์เข้าไปพูดว่าเออได้ยินเสียงเครื่องจักรเยอะขึ้นหนักขึ้นดังขึ้นตกใจไหมเอออยากถามอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะในขณะเดียวกันพอตอนเราหยุดเงียบไปยาวอย่างเงี้ยมันก็เริ่มทุกคนมีความหวังขึ้นหมดก็ต้องคุยแล้วก็พูดให้ฟังว่าเออเราพยายามเต็มที่เลยนะแต่มันเจอนู่นเขาก็จะถามนะคะติดอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีล่ามช่วยอย่างเมื่อวานนี้พอมันผ่านหลายชั่วโมงหน่อยเข้าใจว่าเออญาติญาติก็น่าจะทำความเข้าใจเองส่วนหนึ่งแล้วก็เลยเริ่มถามเราอีกคำถามหนึ่งใหม่ว่า ถ้าเป็นถ้าเสียชีวิตออกมาเขาต้องทำยังไงขั้นตอนเขาเขาตามไปเลยได้ไหมจะมาบอกเขาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเมื่อวานเลยมีเรื่อง ดี เอ็น เอ แถมมานิดนึงนะคะก็ เราจะเป็นฝ่ายบอกเขาก่อนอย่างท่านผู้ว่าแถลงปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราก็ที่หมอเราจะลงแต่เมื่อวานแล้วเพื่อพูดคุยแล้วเดี๋ยววันนี้ก็พูดคุยเริ่มขึ้นอีกเพราะภาพเมื่อวานที่ทุกคนเห็นได้พอดีด้าน A อยู่ด้านนี้เนาะแล้วก็เห็นเครื่องมือค่อนข้างเยอะเราก็พูดคุยค่ะคือคือต้องบอกเขาก่อนว่าเขากำลังเห็นอะไรไม่งั้นไม่ทันกันค่ะ
คือเรื่องจิตแพทย์ก็เป็นเรื่องสำคัญนะเมื่อวานนี้ที่ท่านทูตญี่ปุ่นมาท่านก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้เลยเพราะว่าอย่างมันจะเป็นความกังวลแล้วเมื่อวานนี้ท่านทีมท่านก็ได้ไปคุยกับจิตแพทย์ของเราใช้เวลานานเลยผมว่านี่เป็นเรื่องสำคัญที่เราคงต้องดูแต่ว่าผมว่าสถานการณ์โดยภาพรวมก็น่าจะดีขึ้นการแจ้งตื่นตระหนกออกจากอาคารก็น้อยลงนะผมว่าแล้วพอมีตื่นตระหนกก็มีการแก้ข่าวอย่างรวดเร็วก็ขอบคุณนะครับกรณีอย่างวันก่อนมีเรื่องแจ้งอาคารที่ศูนย์ราชการแต่พอขึ้นปุ๊บก็มีข่าวเลยว่าขึ้นแล้วอะไรเงี้ยผมว่าก็ต้องช่วยกันนะผมว่าสถานการณ์เราก็จะค่อยๆมั่นใจแล้วผมว่าในในระยะยาวผมเชื่อว่าเหตุการณ์นี้ผมว่าเราน่าจะมั่นใจในอาคารของกรุงเทพมากขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นเป็นแผ่นดินไหวครั้งใหญ่มากๆเลยนะแต่ไม่มีอาคารพังเลยมีแค่ตึกเดียวซึ่งกำลังก่อสร้างแต่อาคารส่วนใหญ่แทบไม่มีปัญหาเลยอ่ะผมว่าถ้าเกิดในอีกมุมหนึ่งมันก็อาจจะเป็นเรื่องบวกที่เกิดขึ้นก็ต้องผมว่ามันมีเรื่องที่เราเอ่อทำให้เรามั่นใจมากขึ้นด้วยซ้ำนะครับแล้วผมว่าต่างชาติก็เห็นนะว่าส่วนใหญ่ไม่ได้มีปัญหาเลยแต่เราจะเผยแพร่ตรงนี้ยังไงก็
เรื่องฝนซ่ากับเพียซ่า ปลักหักพังอะค่ะขั้นตอนจะเป็นยังไง
ก็คือผมว่าก็คือลากเคลียร์ซากแล้วถ้าเกิดเจอผู้เสียชีวิตก็นำออกแยกพิสูจน์หลักฐานอันนี้ก็ให้ทางท่านท่านผอสวพก็ดูแลแล้วก็ขั้นตอนต่างๆคือผมก็เตือนว่าจริงแล้วมันไม่เหมือนเหตุการณ์ครั้งอื่นเพราะครั้งนี้มีจำนวนผู้เสียชีวิตค่อนข้างเยอะมันกระบวนการในการ จดข้อมูลพิกัดที่เจออะไรก็แล้วก็เราก็จะเจอทรัพย์สินแน่นอนเจอกระเป๋าเจออะไรเงี้ยซึ่งก็เจอหลายใบแล้วนะก็ต้องเอาเนี้ยรวบรวมแยกเพื่อพิสูจน์แล้วก็ส่งคืนญาติด้วยนะแล้วก็ต้องดูให้ละเอียดเรื่องกระเป๋าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
หมายถึงซากเหล็กอะซากปรัก
อ๋อถ้าหลังคาต้องลุยเลยอ่ะก็ลุยออกตัดแล้วก็ไปวางที่นู่นก็จะมีส่วนหนึ่งที่เขาขอเป็นหลักฐานไว้ไม่เยอะก็เดี๋ยวคีบแยกออกมามีเสาสามสี่ต้นที่เขาขอไว้
หมายถึงว่าการจัดการซากอันนี้
อันนี้เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนะแต่การสร้างนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญว่าตกลงใครเป็นเจ้าของซากเนี่ยผมเดี๋ยวอันนี้ก็ต้องไม่ใช่กทมแน่นอนนะเพราะว่าเราไม่ได้สตงเป็นเจ้าของซากหรือว่าอิตาเลียนไทยอันนี้ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องให้เขาไปดูทางกฎหมายทีเพราะว่าเขาบอกเหล็กมันตั้งห้าพันตันนะมั้งก็เยอะนะมูลค่าก็เยอะอยู่เหมือนกัน ครับ
ช่วงนี้มันเห็นคนงานเดินเข้าไปกันเขาไปช่วยเรื่องอะไร
คือจะมีคนงานของอิตาเลียนไทยก็คือช่วยยกของทำคอนเทนเนอร์ต่อแอร์อะไรเงี้ยครับก็จะเป็นเท่าที่จำเป็นจริงๆนะไม่มีการเอาของออกทั้งสิ้น นะขนาดมีรถยนต์ติดอยู่ข้างในเรายังไม่ให้ออกเลยอยู่ใต้ดินอยู่ก็เพื่อให้เป็นไปตามเขตที่เกิดเกิดภัยพิบัติครับ โอเคนะเดี๋ยวมีประชุมของสำนักงานใหญ่ขอบคุณนะครับทุกคนนะขอบคุณนะครับ